เลยครับ นี่มา รีแอคชั่น เสือโจรพันเสือ เฮ้ยไม่ใช่ เสือเฉยๆนะครับ เสือโจรพันเสือนี่มันเรื่องของเสือใบ ที่เป็นสมัยอำพลลำพูนนะ โอ้ ถ้าพูดถึงเรื่องเสือเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องนั้นเลยนะ แต่สมัยเรียน สนุกมากตอนนั้นเนี่ย อำพลลำพูนนี่เล่นเป็นเสือใบได้แจ๋วมาก นะครับ อ่ะเรามาลองดูว่า ฉบับนี้ใครเล่นเป็นเสือใบ รู้สึกว่ามันมาจากขุนพันธ์ นะครับ จากภาค1 2 3มีเสือแต่ละเสือมาแต่เสือในภาคหนึ่งไม่มานะครับ เพราะคุณน้อยวงพลูเนี่ย ไม่เห็น นะครับ เรามาลองดูตัวอย่าง ออกมาแล้วก็ฉายในเดือนตุลาคมโอ้ตุลาคม มีแต่หนังไทยทั้งนั้นเลย ยัดใส่แข่งกัน มันจะหัก เขาเรียกว่าตัดกันหรือเปล่าเนี่ยตัดรายได้กันหรือเปล่า ใครเจ๋งคนนั้นก็ได้แหละครับมาดู ตัวอย่างภาคนี้ น่าจะเป็นหนึ่งในขุนพันธ์นั่นแหละผมว่า ภาคแยกแล้วกัน นะเรามาลองดูกัน โอ้โหประกาศจับ สี่เสือ โอ้โหอันนี้ตัวร้ายชัวร์ ตัวร้ายจะเป็นเจ้าหน้าที่ โอ้โห กระสุนแนวโค้ง วิธีโค้ง
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใคร
เอ้เวียมาเล่นเป็นอะไร เมื่อกี้มีรูปเดี๋ยวค่อยไปจับดู เวียนี่โคตรดราม่า23 ตุลา โอ้โหห่างจาก ธี่หยด 2-3 สัปดาห์ ผมว่ากระแสธี่หยดน่าจะยังอยู่ตอนนั้น แต่ก็มาได้เหมาะเหมือนกัน นะมาได้เหมาะ เหมือนจะเกาะกระแสได้ นะแล้วก็อาจจะไปได้กันทั้งสองเรื่องก็ได้ เพราะช่วงนั้นไม่มีหนังฮอลลีวูดที่ดังๆ เท่าไหร่นะครับ จากที่ดูเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่าตัวอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่าง ยังไม่หมด น่าจะยังมาอีก เพราะว่าเขาคัดเอาเฉพาะ ฉากเด็ดๆของแต่ละเสือมา ตัวแรกเลยบอกให้รู้ว่า เนี่ยมันจะมีเสืออะไรบ้างที่เด่นๆยุคสมัยนั้นเนี่ย น่าจะประมาณรอ รอ8ไหม นะครับ เสือ ชุกชุม เวทคาถาอาคมก็เยอะ เห็นไหมครับเต็มหน้ากระดานเลย เขาก็ฉีกฉีกฉีกไอ้คนที่ฉีกนี่คือใคร หรือจะเป็นตัวร้ายของเรื่อง หรือจะเป็น มาริโอหรือเปล่าที่เป็นเสือมเหสวน ที่อ้างตัวเป็นนักข่าว นะแต่ความจริงก็คือเสือมเหสวน ส่วนเสือฝ้ายของเป้อารักษ์เนี่ย ยังทำเหมือนเดิมก็คือยิงวิถีโค้ง นะเสือฝ้าย เสือดำก็ยังเป็นโตโน่เหมือนเดิม แต่ เสืออะไรนะ ที่ผู้พันเบิร์ดแสดงเปลี่ยนเป็น คุณเวีย โอ้ผมว่าคุณเวียนี่น่าจะมาในทางแบบเสือที่เป็นดราม่า เหมือนที่ต้องรับผิดชอบ น่าจะเป็นเสือใบไหม ต้องรับผิดชอบ ชุมเสือเยอะๆแล้วก็เป็นครอบครัวเสือเลย นะแล้วก็พยายามจะเลิกหรือเปล่านะ ตามในหนังเสือใบที่อำพลแสดง นะครับ เสือมเหสวนเสือฝ้ายเสือใบเสือดำ นะมีสี่เสือ เจาะลึก ผมชอบโปสเตอร์มันมากเลยต้องมารีวิวโปสเตอร์หน่อยแล้ว นะ โปสเตอร์ทำออกมาได้เจ๋ง ว่าสุดยอดไอเดีย แต่ยังไงก็น่าดูนะครับเรื่องนี้ สำหรับเสือในเดือนตุลาเดือนแห่งหนังไทยเลย มีหนังไทย3เรื่อง จะมาชนกันเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์3เรื่องนี้ใครจะ อันดับ1อันดับ2 3เหมือนที่ ทำในเดือนกรกฎาคม นะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ